สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับใช้กับเจ้าตู้แอม ยู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวแอมตู้นี้นะครับผมจะให้เสียงมาตรฐานมาสามเสียง นั่นก็คือเสียง clean นะครับ สีเขียวนะครับ เสียง overdrive ก็จะเป็นสีส้มนะครับ เสียง distortion ก็จะเป็นสีแดงนะครับผม ทีนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ เจ้าช็อกโกแลตตัวนี้นะครับ ซึ่งราคา ไม่แรงเลยครับ แบงค์พันมีทอนหลายบาทเลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็น footswitch นะครับสำหรับกดเปลี่ยนเสียงนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการติดตั้งนะครับว่า ติดตั้งยังไงใช้งานยังไงนะครับ ขั้นที่หนึ่งให้เราทำการโหลดแอปของเจ้าตัวนี้มานะครับ ซึ่งข้างหลังมันจะมี คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ code อยู่นะครับ สแกน คิว อาร์ code ก็ได้หรือว่า search จาก Google ก็ได้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ search ไว้แล้วนะครับ ทำการ search Google นะครับ ก็จะพิมพ์ตามนี้เลย มันก็จะขึ้นว่า Android App นะครับ พอเรา กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของเขาของเขาเลยนะครับผม ให้เราไปที่ ไปที่คำว่านะครับแอปมือถือนะครับ พอกดเข้าไปที่แอปมือถือนะครับ มันจะให้เราเลือกติดตั้งนะครับ ว่าเป็น Android หรือ iOS นะครับ แล้วก็เลือกเอา พอกดเข้าไปนะครับ พอกดติดตั้งเข้าไปแล้ว มันจะมาสู่หน้าประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมือถือเราจะแจ้งเตือนโดยอัตโนมัติว่า แอปเนี้ย ไม่ปลอดภัย ก็คือง่ายๆก็คือแอปนี้จะไม่มีใน Play Store นะครับ อะไรที่โหลดเข้ามามือถือก็จะถามเราก่อนนะครับผม แต่ผม ศึกษาจากอาจารย์หลายๆท่าน หรือว่าผู้มีความรู้หลายๆท่านเขาก็ บอกว่าไม่มีปัญหาก็ใช้แต่ผมก็ลองใช้กันเองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม จากนั้นให้เราทำการติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะครับ พอโหลดแอปเสร็จครับ มันจะมาอยู่ที่ใน ในโฟลเดอร์ของเราโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งมันยังไม่เป็นแอปที่สมบูรณ์นะครับ ให้เราทำการกดติดตั้งนะครับ โดยกดตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับผม หน้าตาแอปมันจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่แอปตัวนี้ครับที่เป็นรูป คีย์ดนตรีนะครับ ที่อยู่ฝั่ง ขวามือสุดของผม นะครับผม จากนั้นให้เราทำการกด เปิดเข้าไปเลยครับผม ในช่วงที่กดเปิดเข้าไปนะครับ ให้ทำการเปิดไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ ช็อกโกแลตซึ่งตัวเปิดมันจะอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เห็นไหมครับทำการกดเปิดปุ๊บ ไฟสถานะจะแสดงขึ้นนะครับ นะครับ แล้วก็มาที่หน้าแอปนะครับสำหรับการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ มันจะไม่ขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการไปปิดการเชื่อมต่อที่ บลูทูธของเราก่อนนะครับผม ที่บลูทูธของเราก่อนนะครับ ผมก็จะเข้าไปปิด ซึ่งหน้าตามันชื่อมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยชื่อเนี้ยให้เราทำการ ยกเลิกการเชื่อมยกเลิกการเชื่อมต่อ โทษทีครับผมบอกผิดนะครับผม ให้ทำการกดเชื่อมต่อไปก่อนครับซึ่งเครื่องของผมมันกดเชื่อมต่อไว้แล้วพอมันเชื่อมต่อเสร็จให้เราทำการกลับไปที่ แอป ตัวนี้ใหม่นะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับซึ่งครั้งแรกมันจะไม่ขึ้นนะครับ พอเราปิดเราทำการเชื่อมต่อในบลูทูธในเครื่องเราเสร็จให้เราทำการกดตรงนี้ครับ มันจะทำการ connect กันนะครับพูดง่ายคือแอปของเขาจะทำการเชื่อมต่อกับตัวนี้ก่อนนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จครั้งแรกมันจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับของผมจะนานหน่อยนะครับมันจะขึ้นที่ โปรแกรม B ก่อนนะครับจากนั้นให้เรากดออกไปเลยนะครับทำการกดออกไปเลยกดออกจากแอปไปเลยนะครับ แล้วไปทำการปิดบลูทูธ ของตัวนี้ใหม่นะครับก็คือ ปิดชื่อเมื่อกี้นะที่ผมบอกนะครับ ที่ยังขึ้นสถานะเชื่อมต่ออยู่ให้เราทำการกดยกเลิกเชื่อมต่อนะครับ ให้เขาเลิกเชื่อมต่อนะครับอันนี้ผมกดเลิกเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปให้เรากลับมาที่ แอป ที่ใช้กับตู้แอมตัวนี้นะครับสำหรับแอปที่ใช้ได้นะครับใน Play Store นะครับ จะมี แอปตัวนี้นะครับเท่านั้นที่ใช้ได้นะครับ ที่จากที่ผมเคยลองนะครับผมใช้ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ Mighty Amp นี่นะครับผมอพอเราโหลดตัวนี้มาแล้วให้ทำการเปิดนะครับเปิด ครับเปิดแอป Mighty Amp ขึ้นมานะครับผมหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ สำหรับครั้งแรกนะครับที่ใช้กับตู้แอมเนี่ยมันจะยังไม่เชื่อมต่อให้เรามาทำการ search หาตู้แอมเราก่อนนะครับอันนี้ของผมมันจะฟ้องเลยว่ามันมีประวัติการ เคยเชื่อมต่อกันแล้วเราทำการกดเชื่อมต่อนะครับพอเชื่อมต่อ connect กันเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยแอปตัวเนี้ย มันจะถามหาแอปของไอ้เจ้าช็อกโกแลตตัวนี้นะครับผมให้เรากดค้นหาตรงนี้นะครับ กดค้นหานะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งครับก็คือไฟที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสถานะแบบนี้ก็คือมันจะไม่สามารถค้นหากันได้ให้เราทำการปิดนะครับ ปิดปิดไปก่อนแล้วก็เปิดนะครับ เปิดขึ้นนะครับ แล้วก็กด search นะครับพอกด กด search ตรงนี้นะครับผม มันจะขึ้นตัวนี้อยู่ก็คือไอชื่อเดียวกันกับที่อยู่ในบลูทูธนะครับให้เราทำการกดเข้าไปเลยครับ จนมันหมุนเป็นรูปฟันเฟืองขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นพอมันเป็นรูปฟันเฟืองเสร็จแล้วให้เรากดเข้าไป ที่ฟันเฟืองนะครับแล้วเข้ามาที่อันที่สองนี่นะครับอันที่สองพอกดอันที่สองปุ๊บ โทษทีครับผมบอกผิด โทษทีครับกดอันที่หนึ่งนะครับ กดอันที่หนึ่งนะครับก็คือ Channel นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมี สามสี ให้เราดูนะครับก็คือสี เขียวสีส้มสีแดงนะครับอันนี้คือการเซต การเซตเสียงว่าจะให้เสียง clean เสียง overdrive distortion อยู่ channel ไหนนะครับ อันนี้ให้เรากดเข้าไปที่ตรงตั้งค่า channel อย่างนี้เลยนะครับผมปุ๊บ แล้วเราก็กด ศูนย์ศูนย์นะครับ มันจะขึ้นฟ้องว่าอันแรกมันจะนับเป็นศูนย์ก่อนนะครับ มันจะไม่นับเป็นหนึ่งให้เรากดโอเคนะครับ อันนี้ผมเซตไว้แล้วเมื่อกี้ผมกดมันก็เลยออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเซตใหม่ ปึ๊บ กดศูนย์ศูนย์ กดทีนึงปึ๊บ โอเค ในการเชื่อมต่อติดมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ครับ ก็คือ พี ซี ศูนย์ ศูนย์ พี ซี ศูนย์ หนึ่ง พี ซี ศูนย์ สอง อยู่อย่างนี้เรียงกันอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถ้าขึ้นลักษณะแบบนี้แสดงว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เราทำการกลับไปที่หน้าตู้แอมเราได้เลย ใช้งานได้เลยนะครับผม ก็คือผมกดมาที่นี่นะ ผมจะ test นะครับผม ถ้าผมกดเลขสองมันต้องเป็นสีสีส้ม ลักษณะแบบนี้ก็คือใช้งานได้นะครับ ที่ตู้แอมเราก็จะขึ้นสีส้มแบบนี้นะครับผม พอเรากดเข้าไปที่ channel ที่สาม สีแดงมันก็จะเป็นเสียง overdrive แบบนี้ให้เรานะครับ เสียงที่สองมันจะเป็น อ่ะโทษทีครับ อันนี้เป็นที่สองเป็น overdrive อันนี้ก็เป็น distortion ส่วนอันสุดท้ายเป็น clean นะครับ ผมก็จะเป็นขึ้นสี clean ให้ ครับผม เป็นอันว่าวิธีการติดตั้งแบบบ้านๆสำหรับนักดนตรีในวงเล่าอย่างผม หรือนักดนตรีที่เล่นอยู่บ้านแล้วเมียด่า แบบคนที่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ วิธีนี้สามารถใช้งานเชื่อมต่อได้นะครับ สะดวกมากนะครับผม โอเคครับผมขอฝากด้วยนะครับ สำหรับในช่อง YouTube ของผมนะครับบ้านๆนะครับผมมือใหม่หัดโชว์นะครับผมขอบคุณครับ